กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง 199
ภัยจากการทำลายทรัพย์สินของประชาชนหรือว่าของรัฐ และนั่นรวมไปถึงการรบกวนการปฏิบัติงานตลอดจนประทุษร้ายต่อบุคคล และสปภ.มีส่วนร่วมในการป้องกันและบรรเทาภัยนี้อย่างไร วันนี้ไปติดตามชมกันค่ะ
กรุงเทพมหานครเป็นเมืองใหญ่มีประชากรอาศัยอยู่จำนวนมาก ประกอบกับความแออัดของอาคารและชุมชนเมืองทำให้กรุงเทพมหานครกลายเป็นพื้นที่เกิดสาธารณภัยได้ง่ายๆ ซึ่งหมายรวมถึงภัยจากการก่อความรุนแรงอันเป็นภัยที่มุ่งทำลายชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและของรัฐ ซึ่งจะนำไปสู่ความเสียหายต่อความมั่นคงของรัฐในภาพรวม และในกรณีที่เกิดภัยจากการก่อความรุนแรงบริเวณสี่แยกราชประสงค์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรจะมอบหมายให้ทุกคนในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดูแลเหตุการณ์ร่วมกับทหารตำรวจฝ่ายความมั่นคงโดยจะมีการจัดตั้งศูนย์ประสานความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรุงเทพมหานครพร้อมจัดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเช่นจากสำนักงานเขตสำนักอนามัยสำนักเทศกิจสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงเจ้าหน้าที่ด้านการท่องเที่ยวและอาสาสมัครด้านภาษาคอยให้บริการและให้ความช่วยเหลือประชาชนชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างเร่งด่วน
ในพื้นที่แห่งนี้มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตปทุมวันนะครับดูแลเรื่อง การขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็มี หน่วยงานด้านการท่องเที่ยว มีเทศกิจแล้วก็ สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เตรียมพร้อมในพื้นที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งพื้นที่โดยรอบของแยกราชประสงค์แห่งนี้ สำนักการแพทย์ก็เตรียมโรงพยาบาลนะครับ ในการที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ตอนนี้กทม.เตรียมพร้อมทั้งเมืองครับ
ในส่วนของสปภ.ได้จัดเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมสนับสนุนและช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและที่สำคัญยังได้กำหนดจุดเฝ้าระวังเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์และให้การช่วยเหลือตามที่ได้รับมอบภารกิจจากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอีกด้วยค่ะ
นอกจากนั้นค่ะทางสปภ.ค่ะยังเร่งที่จะประชาสัมพันธ์เผยแพร่และเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการเตรียมความพร้อมให้กับชุมชนและพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะที่จะได้มีส่วนร่วมในการป้องกันรับมือพร้อมทั้งเยียวยาแก้ไขสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นร่วมกันดูแลกรุงเทพมหานครไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง 199 รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร